เราลองมาแกะดูกันนะครับ ขนาดฝักก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ CP F16 ลองแกะดูกันนะครับว่าโอ้ สมบูรณ์หรือเปล่านะครับโดนแล้ง สำหรับ CP F16 เนี่ยนะครับ เรื่องความทนแล้งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเราทุกคนมาดูข้าวโพดพันธุ์ CP F16 นะครับที่มีอายุ95วัน ว่าฝักใหญ่เมล็ดสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ แปลงอยู่ด้านหลังลุงหนุ่ย เดี๋ยวเราลุยเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ CP F16 นะครับ ที่มีอายุ95วันเราจะสังเกตได้นะครับว่า ช่อดอกก็ จะแห้งแล้วนะครับที่อายุ95วัน ก็ทุกรุ่นนะครับปีนี้กระทบแล้งกันทั้งหมดเลยนะครับ ฝักข้าวโพดจากพื้นดินก็จะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นี่ใบขาวเลยนะครับ ก็โดนแล้งมาอีกแล้วนะครับอีกเกือบ30วัน ก็ยังไม่มีฝนเลยนะครับ อันนี้ครับขนาดฝัก ด้านนอกๆแถวริมก็จะดูขนาดฝักค่อนข้างจะสวยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นี่นะครับ ข้าวโพดที่โดนแล้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าไม่โดนแล้งนะครับฝักก็ยังไม่มี เหลืองแบบนี้นะครับฝักก็จะเขียวกว่านี้แต่นี่โดนแล้งนะครับ95วันก็เลยทำให้เปลือกฝักเริ่มแห้ง ลักษณะของ CP F16 นะครับลักษณะฝัก เขาจะ ฉีกออกจากลำต้นแบบนี้เลยนะครับข้อ ตามความคิดเห็นของหนุ่ยนะครับ ก็คือ ก็มีข้อดีนะครับก็คือหนอนไม่สามารถที่จะไปวางไข่ตรงช่วงนี้ได้ ทำให้หนอนไม่เข้าไปกินในฝักนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันนะครับ ขนาดฝักก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ CP F16 ลองแกะดูนะครับว่าเขา สมบูรณ์หรือเปล่านะครับโดนแล้ง สำหรับ CP F16 เนี่ยนะครับ เรื่องความทนแล้งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โดนแล้งกันมาเรื่อยๆเลยปีนี้ ฝนตกครั้งหนึ่งก็ทิ้งไป 20-30 วันนะครับ เมล็ดติดดีนะครับ ติดสุด แต่ฝักไม่ค่อยอ้วนนะครับ ไม่ค่อยอ้วนไม่ใหญ่ก็เพราะว่า เจอกับสภาพอากาศที่แล้งนะครับ เพราะว่าข้าวโพดนะครับตั้งแต่อายุประมาณ60วันถึง85วันก็คือต้องการน้ำ เพื่อจะเพิ่มขนาดเมล็ดแล้วก็สร้างแป้ง แต่หลังจาก90วันไปแล้วก็กระบวนการทุกอย่างก็หยุดนะครับ เหลือแต่ลดความชื้นในเมล็ด เดี๋ยวเรา มาลองหักดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเจ้า CP F16 ตัวเนี้ย เมล็ดลึกไหมครับ แต่ฝักก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ความยาว นี่นะครับอย่างที่ลุงหนุ่ยบอกไปแล้วนะครับว่า เราเจอกับสภาพอากาศที่ แห้งแล้ง เมล็ดเขาก็จะไม่ลึกนะครับ เมล็ดก็จะป้อมๆสั้นๆประมาณนี้เอง เพราะว่าช่วงที่เขาต้องการน้ำเพื่อจะเพิ่มขนาดเมล็ด แล้วก็สร้างแป้งก็อยู่ที่ อายุข้าวโพดของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 80 วันนะครับ แต่ช่วงนั้นแปลงนี้ก็ไม่โดนน้ำนะครับไม่ได้น้ำฝนเลยเพราะนั้นเม็ดเขาก็จะดู สั้นๆ ประมาณนี้นะครับแต่แกน ของ CP F16 ก็แกนเล็กดีนะครับ แกนเล็ก เราเดินดูทั่วๆแปลงดูนะครับ ขนาดฝักโดยทั่วไป ถ้าระยะห่างหน่อยหนึ่งก็ฝักก็จะดีหน่อยนะครับ แต่ความยาวของ CP F16 ก็สม่ำเสมอนะครับ แต่เสียอยู่อย่างเดียวนะครับ คือกระทบแรง ทำให้ เมล็ด ไม่ลึกนะครับ ก็ เสียดายนะครับน่าเสียดายนะครับ ก็ยังว่านะครับเราเป็นชาวไร่อาศัย ฝน ถ้าฝนไม่ตก เราก็มีความเสี่ยง ถ้าปีไหนฝนตกดี ผลผลิตเราก็จะได้ดีนะครับ ก็ ขนาดฝักโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ CP F16 แต่เรื่องความทนแล้งนะครับลุงหนุ่ยก็ว่า อยู่ในระดับดีเลยครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนเราได้เห็นข้าวโพดพันธุ์ CP F16 ที่มีอายุ 95 วันแล้วนะครับ ว่าฝักเขาใหญ่แล้วก็เมล็ดติดดีหรือเปล่านะครับ เมล็ดสมบูรณ์หรือเปล่าก็อย่างที่ว่านะครับ ปีนี้เราเจอกับสภาพอากาศที่แล้ง เมล็ดก็เลยจะดูสั้นๆป้อมๆนะครับ แต่ถ้า ฝนดีฟ้าดี เมล็ดเขาก็จะยาวลึกกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ